กางเต้นนอนนาใส่บ่วงคั่วหนู ตึกแหหนองกลางนา ปิ้งปลามันๆกินข้าวรอบดึก ช่องกลับบ้านนาสวัสดีทุกท่านครับ เฮามาอยู่กันที่บ้านสุขเกษมครับว่าสิมานอนนาใส่บ่วงคั่วหนู นาแถวนี้มันสิเป็นนาคลองเฮ็ดนาได้เบิดปี หนูมันก็สิมีหลายแหน่ ตรงที่เฮาอยู่จะเป็นนาของลูกพี่ทองดี อยู่บ้านสุขเกษมมันสิดีอย่างหนึ่งครับ คือไทบ้านแถวนี้สิบ่ข้ามนามาหากินของกัน หากินนาไผนามันจั่งซี้แหละครับ ผมว่ามันดี นาทงนี่เพิ่นกำลังเกี่ยวข้าวออกแล้วใหม่ๆครับ ก็เลยว่าสิลองมาใส่บ่วง ผมเตรียมบ่วงมาประมาณห้าสิบหลัง ผมไล่ใส่มาละละตั้งแต่คลองห้วยจนมาฮอดคลองนาบ่ค่อยเห็นคลองหนูหลายพอปานใดคลองหนูบ่หลายแบบนี้ละมันถูกดีลูกพี่ทองดีว่า เอ้าถูกดีก็ถูกดีห้าสิบหลังบ่ถูกพอโตก็สิโพดไปแล้วเนาะ หน้าทงนี่เพิ่นสิมีสาอยู่หน่วยหนึ่งช่วงหน้าหนาวจั่งซี้เพิ่นก็สิเอาปลามาปล่อยเอาไว้กินหน้าแล้ง อีกจักหน่อยทางเขื่อนก็สิปล่อยน้ำคลองมาปลามันก็สิลงมาอยู่นี่พวกปลาข่อปลาเข็งกุ้งหลายคักบอกโลดมื้อนี้เฮาบ่มีการตายเอาดาบหน้ามีปลากินหลายปานนี้ มีนาคลองมันก็ดีแบบนี้แล้วปลาบ่อึดบ่อยากข้าวก็มีกินเบิดปี ช่วงนี้บอกเลยบ้านเฮาหนาวผิดปกติผมต้องหาฟืนมาไว้ดังไฟกองใหญ่ๆเว้าบ่ได้เด้อบัดเทื่อเมานอนหนาวตายซะหน้าเพิ่นไทบ้านก็สิซ่าอีกบักห่านี่กินเหล้าเมานอนหนาวตายอยู่นาข้อยว่าเจ้าที่มาเอามันเชื่อบ่ไทบ้านต้องเว้าแนวนี้เว้าเรื่องความเชื่อผมมีคติธรรมเกี่ยวกับความเชื่อมาเว้าสู่พี่น้องฟังบ่ต้องเบิ่งคลิปผมจบก็ได้ครับแต่ว่าผมขอให้พี่น้องฟังเรื่องความเชื่อนี่ก็พอมีนักรบอยู่ผู้หนึ่งหนีตายจากการสงครามมาก็มาคู่ใจของเพิ่นนักรบผู้นี้เพิ่นนับถือและเชื่อในเทพทันใจเดินทางหนีตายมาเป็นอาทิตย์บ่ฮู้เลยว่ากะของตกไปทางใดอาหารแนวกินก็บ่มีประทังชีวิตน้ำก็บ่มีพอหยดเพราะว่าเพิ่นหนีขึ้นภูเขาสูงถ้าสิขามากินก็เป็นม้าเพศแม่หนีตายมานำกันมีทางเดียวคือนั่งรอความตายแต่ในใจก็ยังเชื่อในเทพทันใจอยู่ตลอดนักรบรู้ตัวเองดีว่าต้องถึงเวลาจากโลกนี้ไปแล้วก็นั่งครวญคิดสิ่งที่อยากเฮ็ดสิ่งที่ฝันมาตลอดอยากเฮ็ดเป็นสิ่งสุดท้ายก่อนตายนักรบก็ใส่แฮงที่เหลือสุดท้ายยกมือขึ้นท่วมหัวพร้อมกับขอว่าท่านเทพเทวดาทันใจเอ้ยลูกช้างขอมีเพศสัมพันธ์กับผู้ใดก็ได้เพราะว่าลูกช้างเกิดมาบ่เคยผ่านมือผู้หญิงมาเลยขอเป็นสิ่งสุดท้ายก่อนลูกช้างจะจากโลกนี้ไปสาธุพอสิ้นเสียงอธิษฐานนักรบก็สลบไปตื่นขึ้นมาก็บ่มีหยังเกิดขึ้นนักรบก็คิดในใจว่าเทวดาทันใจก็คือสิบ่ให้เฮาดอกเฮาขอไปทั่วทีปแต่ก็ยังมีความเชื่อความศรัทธาอยู่ในเทพเทวดาทันใจบ่เสื่อมคลายนักรบใกล้ตายควรคิดในใจและหันหน้าไปเจอม้าเพศเมียที่นอนอยู่ข้างกันบะจังไดกูใกล้สิตายล่ะกูขอเปิดซิงกับของแน่วะลุกขึ้นได้จักเอาแฮงมาแต่ไสแนมหน้าม้าด้วยความหื่นกามม้าสะดุ้งตกใจเห็นท่าบ่ดีแล้วบักนี้มันหีดกูแท้ลุกขึ้นได้ม้าแล่นก่อนเลยนักรบที่ผ่านสงครามมาหนักต่อหนักใส่เหือเหือสุดท้ายไล่ม้าสุดชีวิตหวังจะเปิดซิงตัวเองก่อนตายจากโลกนี้ไปไล่จับกันอยู่เป็นมื้อเทพเทวดาเพิ่นเล็งเห็นความตั้งใจความเชื่อของทหารผู้กล้าขนาดข่อยบ่ให้เจ้าเจ้ายังเชื่อและศรัทธาข่อยมาตลอดเทวดาทันใจก็เอิ้นนางฟ้ามาหาเจ้าลงไปหาทหารกล้าผู้นี้เด้อและบอกว่าเทวดาทันใจเพิ่นเห็นความตั้งใจความเชื่อของเจ้าแล้วให้ขอได้หนึ่งข้อเจ้าสิสมหวังถ้าเขาขอรับนอนนำเจ้าเจ้าก็จงให้เพิ่นเด้อเพคะนางฟ้าว่าเว้าแล้วนางฟ้าก็ลอยลงไปแบบงามๆเลยหยุดลงต่อหน้านักรบทหารกล้าที่ไล่ม้าอยู่นักรบทหารกล้าเห็นนางฟ้าลอยลงมาก็นบมืออุ้ยสมแล้วที่ลูกช้างบ่เคยสิ้นศรัทธาในตัวท่านเทวดาทันใจ นางฟ้าก็เอ่ยบอกทหารผู้กล้าว่า ท่านสามารถขอพรได้หนึ่งข้อ เทวดาเทพทันใจเพิ่นสิให้สมหวัง อิหยังก็ได้บ่ครับ นักรบว่า แม่น แม้แต่ตัวของนางฟ้าเองก็ให้ได้ นักรบทหารผู้กล้าก็ยิ้มแบบปิติและศรัทธา ลูกช้างสิขอให้นางฟ้า นางฟ้ากำลังสิเอามือถอดผ้าสบงอยู่บ่าไหล่ออก ไล่มาซอยลูกช้างแน่ สาธุ นางฟ้ากำลังสิถอดเสื้อผ้าได้มาไล่มาซอยบักนักรบ อื้ยนางฟ้าบักงามนึงเว้ยนะมาไล่มาซอยบักผากนี่หามเอ้ย ไปครับไปหาเฮ็ดกินสั่นต่อก็บ่ได้ถืกหนูตัวเดียวครับพี่น้องห้าสิบกว่าหลังอุ้ยปานนั้นว่าหลายมื้อนี้ผมสิเผาเลยครับ สี่ห้าทุ่มมันเดึกแฮงไฟจนสิเบิดสิขัวใส่ใบกะเพราแซ่บๆรับหมอกรับลมหนาวกินตอนเดึกๆผมว่ากินอยู่นาแบบนี้ละมันฟินแท้กระเทียมก็บ่มีพริกสดก็ลืมเอามามีแต่หอมต้นหอมแดงก็ลืมอยู่เฮือนบ่ได้เอาขึ้นรถมานำใส่แบบมันบ่ครบนี่ล่ะกินอยู่นากินหยังก็แซ่บเนาะพี่น้องข่าตะไคร้หัวหอมต้นใส่พริกผงเอาเผ็ดคือกันหนูที่เฮาได้ตัวเดียวสับเป็นตอนโคโลเครื่องที่เฮาตำไว้ใส่ลงไปชูรสใส่ไปหนาๆปลาแดกหนึ่งทัพพีน้ำปลาใส่ซ้ำกันคนเครื่องให้เข้ากันได้ดีเลยครับจักหน่อยผมจะพาไปไล่มาวางหม้อขัวไฟอ่อนๆค่อยๆขัวไฟแห้งมันไหม้มันสิบ่แซ่บครับความหอมลอยไปฮอดเถียงข้างๆจนเพิ่นได้เปิดไฟมาเบิ่งพุ่นล่ะถ้าได้กินขัวหนูนาตอนดึกๆนี่บอกเลยข้าวสองติ๊บก็บ่ยั้งขัวแห้งจนเครื่องหอมแล้วใส่น้ำลงไปหนึ่งแก้วรอน้ำเดือดตอนนี้เฮาจะเร่งไฟขึ้นให้น้ำมันแห้งลงจักหน่อยผักหอมบานลงปิดหน้ารอให้ผักยุบตบท้ายที่ขาดบ่ได้เลยครับในการขัวหนูใบกะเพราหนึ่งกำมือแซ่บละครับเสื้อผมโหลดแซ่บๆแบบบ้านๆขัวหนูกินอยู่นาแซ่บจนนางฟ้าบินลงมาให้พรหนึ่งขอเฮาเหลือแต่ปิ้งปลาโรยเกลือเบาๆบางๆขนาดตึกแหดอกเดียวได้นี่ครับยังได้สองปิ้งลงคลิปไปนี่ย่านเขามาลักอยู่วางอย่างคู่กันไฟห่างๆบอกโหลดปลาช่วงนี้มันแท้ละครับปิ้งปลาเฮาเซฟซับเรียบร้อยมาสิยากย่างคาวเดียวก็สุกวางลงตามด้วยขัวหนูใส่ใบกะเพราเบิ่งติละครับขัวหนูเฮาเป็นตาแซ่บอยู่บ่ครับมาเด้อมาเด้อมากินข้าวแลงนำกันกินข้าวเดึกแล้วละแต่ก็แซ่บคือเก่าคำเว้าที่บ่สุภาพผมก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อผมเว้าให้เป็นอรรถรสในการฟัง ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องกลับบ้านนาแหน่เด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเฮาแหน่ สวัสดีครับ